สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูคลีนคลีนง่ายๆกันมาฝากนั่นก็คือผัดเต้าหู้นะคะ เห็ดเข็มทองแบบคลีนคลีนสไตล์รักสุขภาพค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อน
ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมเห็ดเข็มทองกันก่อนเลยค่ะ หั่นนะคะ เห็ดเข็มทองไว้ แล้วหั่นเป็นท่อนๆนะ แล้วเดี๋ยวเราไปล้างจะล้างกันนะคะ นะคะ ต้นปลายโคนเนี่ยเหลือไว้สักนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปปลูกต่อนะคะ หั่นเป็นท่อนๆไว้นะคะ หั่นเต้าหู้เข็งนะ ค่ะ ใส่นะคะ สารแทนความหวานน้ำตาลหล่อฮ่องกล้วยนะคะ ตัวนี้น้ำมันหอย keto ค่ะ ซอสปรุงรส keto นะคะ แล้วคนส่วนผสมพักไว้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดกันนะคะ ทอดกันก่อนนะ ใช้น้ำมันรำข้าวนี่แหละค่ะทอดนะคะ ทอดในส่วนของเต้าหู้ก่อนเลยค่ะ ทอดเต้าหู้นะคะ ให้กรอบๆเลยค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ ส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นเดี๋ยวเรา ทอดเลยนะคะ ทอดพอเหลืองพอนะคะ ทอดแบบนี้มันจะไม่เละนะคะเต้าหู้นะคะ อันนี้เราใช้น้ำมันรำข้าวในการทอดเนาะ พลิกกลับด้านนะคะเพื่อให้มันสุกทั่วถึงนะ นะคะ เดี๋ยวเราจะพักเต้าหู้นะคะ หลังจากทอดเสร็จนะคะไว้ค่ะ แล้วเราใช้น้ำมันที่เหลือต่อได้เลยเนาะ ไม่ต้องเพิ่มนะคะ เพราะมันเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ กระเทียมค่ะ และตามด้วยอกไก่นะคะ อกไก่สับนะคะ ผัดตรงนี้ให้หอมนะคะ พอผัดไข่ได้ขนาดนี้นะเราก็จะใส่หอยหอมนี่เลยค่ะ เข็มทองลงไปค่ะ ผัดนะคะเดี๋ยวเห็ดเข็มทองมันจะมีน้ำออกมานะคะซึ่งน้ำตัวนี้เราไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มเลยนะคะ ผัดเห็ดเข็มทองนะคะ เห็นไหมน้ำเริ่มออกแล้วใช่ไหมคะจากเห็ดเข็มทอง นะคะผัดให้ทั่วเลยค่ะ ขึ้นช่ายลงไปค่ะ นี่เห็นไหม สวยงามแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะใส่นะคะซอสที่เราปรุงรสตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใส่ซอสในลักษณะอย่างนี้ลงไปค่ะ ผู้ที่พักไว้นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะคลุกเคล้าชิมรสตามชอบได้เลยนะคะถ้าใครชอบเข้มข้นมากกว่านี้ก็สามารถที่จะปรับแต่งได้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะที่ได้โปรตีนสูงมากนะคะซึ่งได้โปรตีนจากไก่นะคะและรวมถึงเต้าหู้ด้วยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ
เป็นไงคะหลังจากดูมาแล้วนะคะสำหรับคนรักสุขภาพทุกคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะหรือควบคุมนะคะอาหารนะคะสูตรนี้ได้แน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะเป็นตัวช่วยลดน้ำหนักได้ดีมากๆเลยค่ะเพราะโปรตีนเยอะก็ทำให้เราหิวน้อยลงนะคะและจะทำให้เราลดน้ำหนักได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันเลยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ